สวัสดีค่ะ ป้านุชนะคะ มานั่งพิงกับเตาผิง โอ้ยยังหนาวอยู่เลย เมืองไทยก็ร้อนใช่ไหมคะ แคนาดาก็หนาวโอ้ ปวดหลังตรงนี้ อุ่นสบายก้น ก็ตอนนี้ก็อยู่ด้านล่างอะนะคะ ก็ประมาณว่า ก่อนที่จะออกไปข้างนอก ไปโดนอากาศเย็นๆ ก็ เรามาคุยเรื่องลูกคนเล็กของป้านุชอีกนิดนึง ก็เป็นความภูมิใจนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเป็นความภูมิใจ ที่แม่คนหนึ่ง นะคะแม่คนหนึ่งคนเนี้ยที่มีให้ลูกแล้วก็รู้สึกว่าเราภูมิใจที่เราได้มีเขาอะนะคะ ทั้งสองคนนะคะ แต่ก็ไปกันคนละแบบ เพราะว่า เขาเรียกอะไรอะ ความผูกพันก็คนละแบบ แต่ยังไงเราก็รักเขาทั้งสองคนนะคะ คนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยสมควรที่จะรักลูกเท่ากันนะคะ เพราะว่ามีหลายคนโดยเฉพาะ บางครอบครัวเนี่ยเขาก็จะแบ่งแยกรักลูกคนโตมากกว่าลูกคนเล็กมากกว่าแล้วแต่ละบ้าน แต่ถ้าของบ้านป้านุชเนี่ยโดยประสบ ด้วยเจอของตัวเองก็คือคุณแม่เนี่ยเขาจะรักพี่สาวมากกว่า เพราะหนึ่ง เขาเนี่ยเหมือนคู่แฝดกันเลยนะคะหน้าเขาเหมือนกันเป๊ะนะคะนิสัยก็เหมือนกันเป๊ะ ถึงได้โดนผ่าคอเรื่องไทรอยด์เหมือนกันเป๊ะ ของป้านุชนี่จะโดนเช้าโดนเย็นค่ะ เช้าเย็นนี่ใครคะศอกเข่า ก็ชินมือชินเท้าคุณแม่นะคะ แล้วอย่างรูปหน้าเรานี่เหมือนพ่อนะคะ ก็ยิ่งทำให้เขา เฮ้ย แต่ของลูกเราพอมาถึงลูกเราเราจะไม่เปรียบเทียบเขาเหมือนตรงนั้นนะคะ และอย่างเขาก็ต่างพ่อกันด้วยนะคะ ก็ประมาณว่า เขาก็มีความดีแล้วก็ความเอ็นดู ความเฉลียวฉลาดของเขาแต่ละคนนะคะ แต่ที่แน่ๆเลยเนี่ยที่แน่ๆเลยนะ เขาได้ส่วนหนึ่งของป้านุชค่อนข้างเยอะนะคะ อย่างลูกชายคนโตเนี่ยเขาจบสถาปัตย์ถูกไหมคะเขาก็ได้เขาเรียกดีไซน์ ออกตกแต่งบ้านนะคะ ตอนนี้เขาเรียนมหาลัยป้านุชก็ส่งเขาเรียนจนจบมหาลัยเต็มที่นะคะ ก็ยังคาดหวังว่าเขาน่าจะไปทำงานที่ ในออฟฟิศหรือเปิดบริษัทหรืออะไรก็แล้วแต่ให้มันเป็นเรื่องเป็นราว แต่ด้วยช่วงที่เขา อาจจะก้าวขาผิด คิดไม่ทัน วางแผนไม่ถึง แล้วด้วยที่ว่าเราก็ไม่อยู่ตรงนั้น พ่อเขาก็ไม่ต้องพูดถึงนะคะ ผู้ชายคนนี้เขาไม่สนับสนุนอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ ส่วนปู่กับย่าเขาก็ประมาณว่าเขาทำหน้าที่ที่เขาจะทำได้นะคะ โดยเฉพาะคุณปู่ที่เพิ่งเสียไปเมื่อ3ปีที่แล้วแล้วมั้ง ตอนนี้ก็เหลือแต่คุณย่าของเขานะคะ ประเด็นก็คือลูกของเราเนี่ยเขาก็มีความสามารถในการเล่นดนตรีถูกไหมคะ ลูกคนโตเนี่ยเขามีความสามารถในการเล่นดนตรีนะคะเขาเล่นกีตาร์เก่งมากนะคะ แล้วก็เป็น professional นะคะ ตอนนี้เขาก็เล่นตาม ร้านอาหารที่เชียงใหม่นะคะ แล้วก็ลง YouTube บ้างนะคะป้านุชนึกว่าเขาน่าจะ continue นะคะทำไปเรื่อยๆ แต่เขาก็ดันหยุดเราก็ไม่รู้ว่าด้วยสาเหตุ เพราะอะไรนะคะ ก็ไม่อยากจะไปเซ้าซี้เรื่องส่วนตัวเขามากเพราะเขาก็โตแล้วถูกไหมคะ อย่างเหมือนทุกวันเนี้ย เลยสงกรานต์เนี่ยป้านุชฝากข้อความไว้นะคะอวยพรให้เขากันนะ ก็ไม่มีใครตอบกลับ ก็ไม่เป็นไรถือว่าเขาอาจจะยุ่งกัน แล้วตอนนี้เห็นว่าที่เชียงใหม่แผ่นดินก็ยังไหวอยู่นิดๆหน่อยๆอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ขออวยพรให้เขา ดูแลกันดีๆนะคะ ปลอดภัยจากสิ่งอันตรายทั้งหลายนะคะ นี่คือคำพูดของคนที่เป็นแม่นะคะ ส่วนคนเล็กเนี่ย คนเล็กนี่ที่ต่อไว้นะคะ คนเล็กนี่ป้านุชเขาก็เก่งนะคะเขาก็เก่งในด้านของการวาดรูปนะคะ ถ้าป้านุชมีรูปเนี่ยเดี๋ยวจะลิงก์ไว้ให้ นะคะ นี่คือฝีมือเขานะคะ ตอนนี้เขาเรียนมหาลัย นะคะ ดูนะคะว่า เขาเก่งนะคะ ยังไม่ถึงแบบ เขาเรียกอะไรอะคนดังๆนะคะ แต่ถ้าด้วยโอกาสและช่วงวัยของเขาเนี่ยเขาก็ค่อนข้างที่จะทำให้ป้านุชรู้สึกปลื้มอะโอ้โห เฮ้ยลูกเราเท่ลูกเรามันเก่งอะไรเงี้ยเราก็สนับสนุนเขานะคะ สนับสนุนเขาตลอดทุกเรื่อง นะคะ แล้วก็ช่วงเวลาที่เขาเรียนมหาลัยนี่อย่างที่บอกนะคะ teenager เขาก็เริ่มที่จะมีเพื่อน จะมีกลุ่มแก๊งเขาในมหาลัยแล้วถ้าใครเรียนศิลป์ คนเล็กนี่ไม่ได้อยู่ศิลปากรนะคะ แต่เขาเรียนด้านศิลป์เพราะจำได้ว่าตอนที่เขาจะสอบเนี่ยเขาก็เครียดนะคะ ว่าเราอ่ะจะไม่สนับสนุนเขาเราก็ถามด้วยเหตุและผลนะคะว่าทำไมถึงอยากเรียนศิลป์นะคะเขาก็บอกว่าเขาชอบบอกโอเค ถ้าหนูจะไปสอบตรงนี้ ถ้าผ่านแม่โอเคไหมแม่ส่งให้หนูเรียนได้ไหมแต่ถ้าหนูไม่ผ่าน หนูจะไปเรียนโรงเรียนนี้แม่ว่ายังไงเขาก็มาปรึกษานะคะ เพราะว่าจะมีโรงเรียนคือโรงเรียนหลวงโรงเรียนเอกชนถูกไหม ป้านุชก็เลยบอกว่างั้นก็หนูก็ไปลองสอบเข้าก่อนละกันนะคะ ถ้าหนูได้ก็โอเค ถ้าไม่ได้ ก็คงต้องเป็นแบบนั้นก็ต้องเสียเงินเข้าอะไรประมาณนี้ เราก็ไม่อยากให้ลูกเครียดถูกไหมคะ เพราะว่าหน้าที่เราก็คือช่วยเหลือลูกให้มากที่สุด เราอยากให้เขาตื่นเช้าทุกวันเพื่อไปเรียนในสิ่งที่เขาอยากเรียนถูกไหม เราก็อยากให้เขาไปเรียนในสิ่งที่เขาอยากเรียน สรุปเขาก็มีความสามารถที่พิสูจน์ตัวเองเขาได้นะคะ โดยการสอบเข้าแล้วก็ติด เรียนมหาลัยนี่คือ 4 ปีถูกไหม4 ปี แต่ไอ้ช่วง 4 ปีนี้ก็เห็นลูกเราต้องเจอ อะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ เพราะเราก็คุยกันตลอด ส่วนคนโตนะคะ ช่วงนั้นป้านุชก็เริ่มที่จะได้เจอเขาบ้างนะคะ ได้เจอเขาบ้างในข้อนี้คือไม่ได้เจอตัวต่อตัวนะคะ เจอในทางออนไลน์ได้โทรคุยบ้าง แล้วช่วงนั้นก็มี Facebook ละเราก็อาจจะคุยกันบ้าง แล้วก็ได้เห็นหน้าเห็นตาเขานิดๆหน่อยๆนะคะ ก็มีความรู้สึกว่า เออ ไอ้คนโตนี่ ยังเป็นแมนอยู่ประมาณนั้น ส่วนคนเล็กนี่อย่างที่เขามาบอกว่าเขาชอบผู้หญิง เขาชอบผู้หญิงเราก็โอเค ชอบลักษณะไหน ชอบแบบเป็นเพื่อนสาวช้อปปิ้งเที่ยวกัน หรือชอบแบบคู่รัก นะคะอะไรประมาณนี้ป้านุชก็ถามตรงๆนะป้านุชเป็นคนตรงๆ ก็ถามเขาก็อายๆอะนะคะแล้วบอกจะมาอายทำไมแม่ก็แค่อยากรู้ไม่มีอะไรหรอกอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็บอกโอเค ถ้าหนู happy แม่ก็ happy โอเคไหม ก็เนี่ยค่ะ ช่วงที่เขาเรียนมัธยมนะคะอย่างที่บอกโรงเรียนก็ ให้ดูคลิปการเขาเรียกสุขศึกษาหรือ สุขศึกษา สุขอนามัยอะไรพวกนี้ให้ดูว่าเพศแม่หรือผู้หญิงจะต้องคลอดลูกอะไรยังไงเขาก็เกิดอาการช็อกแล้วอาการกลัวว่าเขาจะต้องไปอยู่ณจุดนั้น หรือจะต้องไปเจ็บตัวอะไรประมาณนั้น แต่เราก็บอกลูกว่าเออ ให้มันถึงวันนั้นก่อนนะคะ เราก็เคยถามนะคะว่า ทำไมถึงไม่ชอบผู้ชาย ยังไม่มีแฟนอะไรอย่างเงี้ยก็บอกว่า เด็กเพื่อนผู้ชายบางทีมัน ไม่ใช่สไตล์หนูอะไรอย่างเงี้ย แล้วงานศิลป์เนี่ย กลุ่มเพื่อนเขาส่วนใหญ่จะเป็นเด็กผู้ชายหมด นี่อีกเรื่องหนึ่งเขาไปอยู่พวกแก๊งผู้ชายสาวๆเด็กๆรุ่นผู้หญิงของเขาเนี่ย ไม่ค่อยมีเหมือนกับเขาก็ซึมไปกับพวกเพื่อนผู้ชายด้วยกันนะคะ ก็ทุกคนป้านุชรู้จักหมดนะ เพราะว่าป้านุชก็ได้เจอเขาตอนที่เราแบบ ออกกล้องกันแม่ครับสวัสดีครับ แม่เดี๋ยวผมพาไอ้นี่ไปกินเหล้านะครับนู่นนี่เราเอ้ยเต็มที่แต่พามาส่งด้วยนะพามาคืนให้ครบ32เราก็แบบ เป็นแม่ที่ชิลๆนะคะป้านุชเป็นแม่ที่ชิลมากนะคะเป็นเพื่อนกันด้วยซ้ำนะบางทีบอกลูกว่าเอ้ยเดี๋ยวแม่กลับเมืองไทย เดี๋ยวแม่พาไป ไปผับไปบาร์กับแม่ไหมเนี่ยหลังสวนเนี่ยแม่ชอบไปหนูไปนั่งเป็นเพื่อนแม่หน่อยนะ อะไรประมาณเนี้ย นะคะเพราะว่าเราก็นึกว่าเออ ลูกน่าจะเป็นผู้หญิง แต่กลับกลายเขาจะมาเป็นทอมช่วงนั้นเขาเรียกว่าเขาเป็นทอมนะคะเป็นทอม แล้วก็โอเคนะคะโอเค แล้วก็มีอยู่ช่วงระยะหนึ่งนะคะที่เขามาปรึกษาว่าเขาเนี่ยอยากจะ เขาเรียกอะไรแปลงฮอร์โมน เปลี่ยนฮอร์โมนนะคะโดยการ ทานยา หรือจะ เอามดลูกออกอะไรประมาณนี้ป้านุชช็อกมากก็เลยบอกว่า ปรึกษาก่อนปรึกษาหมอก่อนดีไหมนะคะอันนี้เรื่องใหญ่นะคะ ถ้าผู้หญิงเราเนี่ยโดยการเอามดลูกออกแล้วเนี่ย ทุกอย่างเปลี่ยนหมดเลยนะคะ ทุกอย่างรวนหมดเลยค่ะ แล้วก็บอกเอางี้ไหมลูก ลองตัดสินใจลองปรึกษาแพทย์ก่อน นะคะ ปรึกษาแพทย์ในข้อนี้เขาก็ไปทำการบ้านของเขามานะคะ แล้วเขาก็มาเล่าให้ป้านุชฟังว่าเขาจะต้องเจอจิตแพทย์ ห้าคน ภายในกี่ปีอะไรของเขาเนี่ยค่ะ แล้วเขาก็จะต้องยืนยันว่าโอเค ฮอร์โมนของเขาเนี่ยไปอยู่ในหมู่ของกลุ่มผู้ชายแน่นอน อะไรประมาณนี้ เราก็บอกแน่ใจนะลูก ค่าใช้จ่ายอีกนะ แล้วอย่างเนี่ยค่าโรงเรียนเรานะ เราจะมีเงินเหรอ เขาก็บอกว่าเขาจะหาเงินเพื่อจะไปฉีดฮอร์โมนอะไรของเขาเอง อันนี้เป็นโลกใหม่ของมนุษย์นะ เป็นอะไรใหม่ๆที่แบบเราไม่คิดว่าเราจะต้องมาเจอ เราจะต้องมาแบบเป็นลูกเรา แต่เราก็คอยดูแลเขานะคะ แต่เราก็พูดไปเลยว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ ขอให้เรามีความรับผิดชอบในการตัดสินใจของเราด้วย หนึ่งพ่อแม่ไม่ได้อยู่ตรงนั้น ถ้าเกิดหนูเป็นอะไรขึ้นมา มีผลข้างเคียงอะไรขึ้นมา แม่ดูแลหนูไม่ได้นะ เราก็พูดอย่างนี้ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่า ลูกคนเล็กเนี่ยจะเป็นลูกที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยที่สุด นะคะ ครั้งแรกเนี่ยครั้งแรกที่ตอนมัธยมเนี่ยป้านุชอยู่ที่นี่ถูกไหมคะ พี่สาวก็ส่งรูปมาว่าลูกอะซ้อนมอเตอร์ไซค์แล้วลูกเป็นคนกลาง นะคะลูกเป็นคนซ้อนคนกลาง เมืองไทยรู้อยู่ขี่มอเตอร์ไซค์เด็กนักเรียน3คนนุ่งกระโปรงนะคะ แล้วก็ไปเสยกับอะไรไม่รู้คนหน้าเนี่ยเจ็บเยอะ นะคะลูกเราคนกลางเจ็บน้อยหน่อย คนเล็กคนหลังนี่ก็หนัก คนกลางก็ถือว่าเป็นแซนด์วิชประกอบ แต่ก็ถลอกไปทั้งขาเพราะรถมันกลิ้งไปฮะ เราเห็นลูกเห็นแข้งเห็นขาเราแบบจะร้องไห้เพราะเราไม่ได้อยู่ตรงนั้นไงฮะเราไม่อยู่ตรงนั้นรู้สึกว่า เราไม่ได้ทำหน้าที่แม่ แต่ก็อีกนะคะลูกก็น่าจะรู้ไม่น่าจะแบบไปซิ่งกันถูกไหมคะ พูดไปก็เข้าตัวเองอีกใช่ไหมคะเพราะเราก็เป็นวัยนั้นไปเว้นไปอะไรเป็นวัย teenager เป็นวัยอาละวาดอะไรประมาณนั้นก็เป็นนะคะป้านุชก็เป็นไม่ใช่ไม่เป็น แต่ก็ไม่ถึงกับขนาดพาตัวเองไปเจ็บตัวขนาดนั้น ก็ยังโชคดีว่า ไม่ถึงเป็นอะไรมาก ไม่ได้ไปชนกับอะไรนะคะ ก็ขาก็ถลอกไปข้างก็อ่ะรักษากันไป แต่ที่หนักที่สุดเลยก็คือตอนที่เขาเข้ามหาลัยนะคะ แต่อันนี้มันเป็นอุบัติเหตุที่เขาไม่ได้เกิดขึ้น มันคือเรียกว่าอุบัติเหตุก็คืออุบัติเหตุนะคะ เหมือนเดิมค่ะ พี่สาวก็ส่งรูปมาให้ เห็นลูกดามเหล็ก ตรงนิ้วก้อยเนี่ยนะคะ ดามเหล็กโผล่มาก็รู้สึกใจปวดหมดโอ้โหลูกเราเราถนอมของเรามา ถนอมลูกเรามาตั้งแต่ตัวน้อยๆนะคะพอมาเห็นเขาโตแบบต้องมีด้ามเหล็กนู่นนี่นั่น ก็เหมือนกระดูกมันแตกนะคะเขาก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ยเขาไปซื้อของกินเล่นกลางคืนนะคะ แล้วเขาขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปในมหาลัยแล้วอยู่ๆรถมันก็ พุ่งมาชนเขาแล้วก็ดันเขาไปชนกับอีกข้างหนึ่งก็เหมือนแซนด์วิชเหมือนเดิม รถมอเตอร์ไซค์แล้วก็รถดันเข้าตัวเข้าไป ก็ดีว่าเป็นแค่นิ้วก้อย ไม่ได้เป็นทั้งแขนนะคะเราก็ดีใจว่าเขายังมีชีวิตรอดอยู่แต่ประเด็นก็คือว่าเขาต้องใช้มือวาดรูปไงคะ ใช่ไหมเป็นศิลปะเนี่ยพวกศิลปากรอะไรพวกนี้เขาจะต้องใช้มือวาด แต่เขาก็ยังมีบุญนะคะว่าเขาวาดรูปอะเขาใช้มือซ้ายวาดรูป เขาไม่ได้ใช้มือขวา เพราะคนส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้มือขวาป้านุชก็เป็นคนเขียนหรืออะไรในมือขวาถูกไหม ลูกสาวป้านุชเนี่ยจะมีปัญหากับคุณยายอยู่สักระยะหนึ่งกับการเขียนมือซ้ายหรือมือขวา แม่ของป้านุชก็แบบ คนปกติเขาเขียนกันมือขวา ลูกเธอน่ะเขียนแต่มือซ้าย พอยายบ่นเขาก็น้อยใจว่าเขาไม่ชอบเขาไม่ถนัดถูกไหมคะเขาไม่ถนัดเราก็บอกไหนไหนวาดให้แม่ดูหน่อยซิเขียนให้แม่ดูหน่อยซิมือขวาเขียนคำเดียวกันเลยนะ แล้วไหนไหนลองเขียนมือซ้ายสิ มือซ้ายเขาเขียนสวยเราก็ต้องมาปรับความคิดของคุณยายนะคะยาย บอกแม่เนี่ยหลานเนี่ยถ้าใช้มือขวาเนี่ย มันไม่สวยเด็กเขาไม่ถนัดเราก็ต้องปล่อยเขาในสิ่งที่เขาถนัดเหมือนแม่ ถ้าใช้หม้อหุงข้าวเนี้ยเราหุงข้าวไม่อร่อยอ่ะตัวเองจะฝืนหุงไหม เราก็ต้องไปตำหนิแม่เรานะคะไปเตือนสติคุณแม่เขาซะหน่อย เดี๋ยวฝึกฝึกไปมันก็ได้ เราบอกแม่ปล่อยเขาไปบ้างเถอะอย่าไปตึงนักเลยตึงมากเนี่ยที่เขาก็ไม่อยู่ด้วยนะจะบอกให้ เขาก็เลย เออเรื่องของมึงเรื่องของมึงลูกมึงไม่ใช่ลูกกูอ่ะเป็นงั้นไปอีก เราก็บอกโอเค ฉะนั้นหนูต้องพิสูจน์ให้ยายเห็นนะลูกว่าเราวาดรูปเราเขียนหนังสือทำการบ้านสวยเพราะเราใช้มือซ้าย ก็เนี่ยค่ะเห็นลูกดามเหล็กตรงนิ้วก้อยตอนนี้นิ้วก้อยเขาก็ไม่ค่อยมีแรงนะคะที่คุยกับเขาเมื่อปีที่แล้วตอนไปเจอเขาว่า กล้ามเนื้อเขาเป็นยังไงก็บอกให้เขารู้จักออกกำลังกายนะคะเพราะว่ากล้ามเนื้อมันเป็นพังผืดถูกไหม นะคะงานศิลปะเขาเนี่ยแต่ละรูปเนี่ยถ้าป้านุชมีเนี่ยจะโพสต์ไว้ให้สวยมาก ถ้าเขามีการพัฒนาแล้วเขามาอยู่เมืองนอกกับป้านุชนะป้านุชว่าเขาก็เป็นคนที่มีคุณภาพในเรื่องของการวาดรูปคนหนึ่งเลยแหละ นะถึงอยากให้เขาได้มาอยู่เมืองนอกแล้วเขาได้มีการพัฒนา นะคะเป็นอาชีพนะคะอะไรประมาณนั้นที่ประเด็นที่อยากให้เขามา ถ้าใครติดตามช่องป้านุชนะคะที่ว่าถ้ามีลูกแล้วไม่ต้องไปคาดหวัง ไอ้คำว่าคาดหวังของเราเนี่ยเราไม่ได้คาดหวังให้เขาต้องมาเปลี่ยนผ้าอ้อมเราหรือต้องมาดูแลเราตอนที่เราแก่เพราะป้านุชไม่ได้คิดตรงนั้นอยู่แล้วนะคะถึงเราต้องทำตัวให้ตัวเองเนี่ยมีสุขภาพที่ดีขึ้นนะคะแข็งแรงขึ้นแล้วก็อยากทำอะไรเราก็ทำเพราะว่าเวลาลูกเราเขาโตเนี่ยเขาก็ต้องไปใช้ชีวิตของเขาถูกไหมคะเขาก็มีภาระของเขาเขาก็ต้องมีครอบครัวของเขา คนที่เป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะพยายามอย่าไปคาดหวังนะคะรอให้เขามาอย่างป้านุชตอนเนี้ยป้านุชไม่คุยกับลูกนะคะ เพราะด้วยประเด็นที่ว่าเขางอนกันนะคะ ส่วนของคนเล็กเนี่ยก็ประมาณว่า เขาคิดว่าเราไปทำให้เขาเสียสุขภาพจิต ถ้าเกิดเขาต้องมาอยู่กับเราที่ต่างประเทศ เราก็เสียใจนะคะ ที่ลูกคิดกับเราแบบนั้นนะคะ เราก็บอกโอเคงั้นเดี๋ยวขอให้แม่อยู่ห่างๆแล้วกัน นะคะ ขอแม่อยู่ห่างๆ เพราะว่าแม่ไม่อยากให้เราอะเครียด ถ้าเราคิดว่าการที่มาอยู่กับแม่แล้วแม่ทำให้เราเขาเครียด แม่ขออยู่ห่างๆ แล้วตั้งแต่นั้นเขาก็หายไปเลย นึกภาพตอนที่เขารับปริญญาป้านุชก็ไม่ได้ไปนะคะไปได้แต่คนโตนะคะคนโตนี้รับปริญญาช่วงปี 2016 ช่วงปี 2016ป้านุชก็ได้มีโอกาสได้ไป แต่ไม่ได้เข้าไปในงานนะคะ โอ้อันนี้เรื่องเยอะ รับปริญญาเมืองไทยเดี๋ยวนี้เป็นอะไรที่ เป็นประเด็นมาก เดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง รับปริญญาที่เชียงใหม่นะคะ เดี๋ยวมาเล่าเรื่องของผู้ชายให้ฟัง แต่ของคนเล็กเนี่ย ป้านุชก็อยู่ในช่วงที่เปิดร้าน นะคะเปิดร้านก็ไปไม่ได้ เพราะร้านเราเพิ่งเปิดเราก็ต้องเป็นคนที่อยู่ตรงนั้นนะคะ ก็เลยส่งให้คุณป้ากับคุณน้าเป็นตัวแทนไป เขาก็อัดคลิปวิดีโอมาให้ดูนะคะ เราก็แบบดูเราก็ร้องไห้บอกโอ้ยอยากไปอยู่ตรงนั้นมากเลยอะไรอย่างเงี้ย ลูกจบทั้งที ปีที่แล้วก็ยังบอกเอองั้นเดี๋ยวเก็บเสื้อขลุ่ย เก็บเสื้อขลุ่ยใช่ไหมเสื้อขลุ่ยที่รับปริญญา แล้วก็ค่อยถ่ายรูปกับแม่ ก็ด้าน ไม่ได้ถ่ายรูปกัน ก็หวังว่า โอกาสหน้าถ้าป้านุชได้กลับเมืองไทยอีก ถ้าเรายังได้เจอและได้คุยกันอีกก็อยากจะถ่ายรูป กับลูกที่เขาใส่ชุดขลุ่ย ชุดรับปริญญาของเขานะคะ ไม่รู้เขายังจำได้หรือเปล่าว่า เขายังไม่ได้ถ่ายรูปกับแม่เขาเลยอะไรประมาณนี้นะคะ เศร้านะคะ บางทีเราส่งเสียให้เขามีความสำเร็จในการศึกษา แต่เรากลับไม่ได้ อยู่ตรงนั้น แต่ใจเราน่ะอยู่ตรงนั้นตลอด ไม่ว่าลูกเขาเคยคิดตรงนี้บ้างหรือเปล่าว่า ทุกทุกก้าวของเขาที่เขามีของเขาทุกวันเนี้ย แม่คนนี้คือหนึ่งส่วนในนั้น แต่ก็ไม่สำเร็จมันไม่ได้ก็ถ้าเขาไม่รู้จักคิดในสิ่งที่ดี คนเล็กในป้านุชเนี่ยวาดรูป ร้องเพลงก็เก่ง ร้องเพลงก็เก่งนะคะเล่นคีย์บอร์ด มีช่วงหนึ่งเขามาร้องขออยากให้ป้านุชซื้อเปียโนให้เขาโอ้โหแล้วเปียโนตัวหนึ่งไม่ใช่เป็นพันสองพันเป็นแสน เต็มที่7-8 หมื่นใครจะมีเงิน ใช่ไหมคะ พ่อเขาก็เลยส่งให้เขาไปเรียนคีย์บอร์ดนะคะเขาก็เก่ง เสียงเขาใช้ได้เลยนะคะ ก็ต้องมีการฝึกเหมือนเดิมนะคะ ก็ยังคิดในใจว่าเออลูกป้านุชนี่เป็นแก๊งศิลปินแก๊งหนึ่งเลยนะ ก็เดี๋ยวป้านุชก็จะมาลอง เล่นกีตาร์นะคะเพราะก็ไม่ได้เล่นนานก็เริ่มเจ็บนิ้วนะคะเพราะว่ามีคลิป ลงคลิปไปถ้าใครเห็นกดไลค์ให้ก็ขอบคุณมากนะคะป้านุชเล่นเองนะคะยังก้องแก๊งอยู่ก็คือไม่ได้เล่นนานแต่ก็คิดว่าจะกลับไปเล่นเร็วๆเนี้ค่ะมันเป็น passion ของเราอย่างหนึ่งนะคะก็ประมาณว่าอย่างที่บอกว่า ให้ลูกชายสอนให้แล้วเราก็จ่ายเงินให้เขาสอนให้เราก็แบบเล่นเป็นไหมก็พอเล่นเป็นได้นะคะแต่แบบยังต้องฝึกอีกเยอะประมาณนั้นนะคะดนตรีนะมันเป็นสิ่งที่กล่อมใจใช่ไหมรักษาใจ กล่อมเกลา กล่อมเกลาหัวจิตหัวใจของคนเรานะคะป้านุชก็คนหนึ่งที่ชอบฟังเพลงนะคะถ้าใครติดตามช่องป้านุชนะคะก็ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะประมาณนั้นแล้วเดี๋ยวมีคลิป ของผู้หญิง ที่อยู่ต่างชาติสามีต่างชาติมาต่อกันนะคะว่า คุณชาย มีประเด็นอะไรอีก เรื่องตำรวจนี่ยังไม่หมดนะเรื่องตำรวจนี่ยังไม่หมดนะคะยังมีมาอีกค่ะตำรวจ ยังกำอยู่ กำยังหิ้วอยู่ช่วงนั้นนะคะเป็นชีวิตที่ค่อนข้างที่จะ ล้มล้มลุกลุกแต่ก็ทุกวันนี้ป้านุชเรียนรู้ได้หลายอย่างนะคะที่เขาเรียกว่าชีวิตโอเคไหม <sighs> กว่าจะมาถึงตรงนี้ได้เริ่มร้อนแล้วค่ะ <laughs> เริ่มร้อนแล้วเดี๋ยวขอตัวก่อนนะคะก่อนที่จะเป็นบาร์บีคิวข้างหลัง โอ้แต่มันก็สบายนะเนี่ยโอเคนะคะหวังว่าทุกคนที่เมืองไทยหรือเพื่อนสาวทั่วโลกนะคะที่เข้ามาชม ช่องป้านุชที่เป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะก็สู้ๆไปพร้อมกันนะคะเราเป็นพ่อเป็นแม่เขาเราก็อยู่ที่สูงๆไว้นะคะอย่าไปอยู่ข้างล่างเพราะรู้สึกว่า พ่อแม่บางคนน่ะไปบีบไปบังคับไปอะไรเขามันไม่มีประโยชน์หรอกค่ะเพราะสุดท้ายเขาต้องใช้ชีวิตของเขาเอง นะคะอย่าเป็นพ่อแม่รังแกลูกให้เขาเรียนรู้ด้วยชีวิตของเขาเองบ้างนึกถึงตอนพวกเราที่เราไม่มีใครมาสั่งมาสอน พ่อแม่จิกเช้าจิกเย็นเราก็ยังไปของเราให้นึกถึงตัวเราที่เราผ่าน วัยละเลงแล้ววัยละเลงโอเคไหม โอเคนะคะเดี๋ยวขอตัวไปก่อนแล้วก็มาเจอกันคลิปหน้าค่ะว่าป้านุชจะมาเมาอะไรให้ฟัง นุชชี่ storytelling Thai Canada โอเคนะคะสวัสดีค่ะ